1 2 3อ้าว สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวค่ะ
Hi kids, I am Teacher Gracial.
เด็กๆจ๋าวันนี้ครูเหมียวและ teacher มาออกกำลังกายกันที่สวนสาธารณะค่ะ เอ๊ะ teacher คะ อะไรสีดำๆติดรองเท้า teacher อยู่คะ
Oh!
แล้วดูรองเท้าครูเหมียวสิคะ มีเม็ดเล็กๆติดอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นสีน้ำตาล
My new shoes!
เด็กๆคะคิดว่ารองเท้าของครูเหมียวมีอะไรติดอยู่คะ แล้วรองเท้าของ teacher ล่ะคะทำไมถึงเป็นสีดำ ใช่แล้วค่ะ รองเท้าของครูเหมียวนะคะ มีทรายติดอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนรองเท้าของ teacher มีดินติดอยู่นั่นเอง teacher ครูเหมียวนึกคำคล้องจองออกเลยค่ะ เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกันนะคะ คำคล้องจอง ดิน หิน ทราย มาเริ่มเลยค่ะ ดิน หิน ทราย ใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนที่อาศัย ทำถนน โรงเรียน วัดทั่วไทย ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ ได้ดีเอ้ย เด็กๆจ๋า วันนี้ครูเหมียวจะพาเด็กๆมารู้จัก ดิน หิน ทรายกันค่ะ
Let's learn about soil, stone, and sand.
ก่อนอื่นที่เราจะมารู้จักกับดินหินทราย เราต้องมาอ่านคำศัพท์กับ teacher ก่อนนะคะ
Soil. S, S, soil. S, O, I, L, soil.
ดิน
Stone. S, S, stone. S, T, O, N, E, stone.
หิน
Sand. S, S, sand. S A N D, sand.
ทราย
Good job, kids!
เด็กๆจ๋า ดิน หิน ทราย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
Let us learn more about the soil.
ดิน มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำ ดินร่วน นิยมไปปลูกต้นไม้ค่ะ เด็กๆจ๋าลองสังเกตดูสิคะ
The soil is brown or black. It is used in nourishing the plants.
เด็กๆรู้จักสิ่งนี้ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สิ่งนี้ก็คือ หินหรือก้อนหินค่ะ
Stone.
หินมีลักษณะเป็นก้อน แข็ง มีน้ำหนัก มีรูปร่าง และสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
Stones are lumpy and solid. It differs in terms of sizes, shapes, and colors.
เด็กๆ ลองสำรวจบริเวณรอบๆบ้านของเด็กๆดูสิคะ ว่าหินมีลักษณะเป็นแบบไหนกันบ้าง และสุดท้าย ทรายค่ะ ทรายมีลักษณะที่หยาบ มีสีขาวหรือสีน้ำตาลอ่อน อุ้มน้ำได้เล็กน้อยค่ะ
Have you ever played the sand? Where did you play?
เด็กๆเคยเล่นทรายที่ไหนกันบ้างคะ
That's right, at the beach.
ครูเหมียวเชื่อว่าเด็กๆ หลายคนต้องเคยไปเที่ยวทะเล และเคยนั่งเล่นทรายที่ชายหาดแน่ๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักดินหินทรายไปกันแล้ว ทั้ง3มีรูปร่าง ลักษณะผิวสัมผัสที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูนะคะเด็กๆ เริ่มจากนี่เลยค่ะ ดิน มีลักษณะละเอียด มีความชื้น แบบนี้เราเรียกว่าดินร่วนค่ะ
The soil is fine, soft, and moist.
ต่อไป ทราย มีลักษณะแห้ง มีทั้งทรายหยาบ ทรายละเอียด ละเอียดมากกว่าดินอีกนะคะเด็กๆ
The sand is dry and is coarser than the soil.
และสุดท้าย หินค่ะ มีลักษณะเป็นก้อนและแข็งด้วยค่ะ
The stone is lumpy and hard.
เด็กๆจ๋า วันนี้เราก็ได้รู้แล้วว่า ดินหินทราย มีลักษณะและความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง คุณครูนะคะก็ขอฝากกิจกรรมให้เด็กๆลองสังเกต ดินหินทรายในชุดกิจกรรมที่เด็กๆได้รับไปด้วยนะคะ ว่าแต่ละอย่างมีลักษณะและผิวสัมผัสเป็นอย่างไร หรือใครจะสำรวจรอบๆบริเวณบ้านของตนเองก็ได้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆมานำเสนอสิ่งที่ได้สังเกต และสัมผัสให้กับครูและเพื่อนๆฟังในมีตติ้งค่ะ
That's all for today. See you again next time. Don't forget to follow our next activities that we prepare just for you.
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Goodbye!